แม่ฟ้าพิโรธแล้วพี่น้อง ดูดิ พายุเข้ามาถึงมหาสารคามเรียบร้อยแล้ว พายุฤดูร้อนดูดิโอ้โหต้นยูคา ไม่เป็นอันอยู่ไม่เป็นอัน ดูเลยเนี่ยดู ครับ มีสังกะสีพี่นี่เปิดวะ
นั่นแล้ว
โอ้ยึดดีๆแล้วพ่อใหญ่แม่งแกยังยืนตึงอยู่เลยเนี่ย ถ้าแกไม่ยืนตึงเอาไว้
แกตึงไว้ไปได้แล้วนั่นนะ
ถ้าแกไม่ยืนดึงเชือกเอาไว้ไปเลยนะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
มีไปตะปู นี่ตะปูก็ไปปะเดี๋ยวเอาออก
อัน ว่าได้อยู่ไหมคะพี่สิมาส่งของบ่ นี่ค่ะใจอยู่ค่ะ
พ่อใหญ่ นี่ พายุฤดูร้อนของจริงครับ ถ้าไม่เอาไม้ออกเดี๋ยวคน
พี่มาทางบ้านใดนี่
อื่นจะลำบาก
พี่มาทางบ้านใดค่ะ
เหยียบตะปู
น้องปิงเอามาวางไว้ตัวนี้กินค่ะพี่ในบ้าน
เจ๊ตุนพ่อใหญ่แต่ว่าหันถ้าไม่ติดรถผมว่าจะไปดึงช่วยแก ติดรถคันนึง
เอามาไว้ในบ้านเลยไหมคะพี่มองบันไดไหม
แม่
มันเป็นอหย่างเนาะแบบนี้กองใหญ่บ่
ดูต้นยูคา ดูต้นยูคาสิ
อัน ซ่องเอกสาร พี่มาเอาไว้บันไดเลยค่ะแล้วก็เอาของทับไว้
กำลังสิกลับแล้วบอกแล้ว
แม่นค่ะ
พายุเพิ่งจะมาถึงสารคามดูดิ เพิ่งจะมาถึงครับเพราะว่า ไปถล่มอยู่ที่จังหวัดอะไรนะมาเห็นในข่าว
มันจะมีรถดันเทรลเลอร์อยู่หน้าบ้านไหมคะ แม่น อยู่สามแยกน้องปิงเลยไหมคะพี่ แม่นค่ะ
แม่กอไผ่ <laughs> ดูกอไผ่มันจะตกล้มมาใส่ถนนไม่ใจของแท้เลยนี่ พายุฤดู
อันไหนก็ค่ะ
ร้อนของแท้เลย ดูใบไม้สิ
มันมาเป็นอูรถเด้พี่มันมีเทรลเลอร์อยู่จอดอยู่หน้าบ้านแม่ห้องโน้นติด
สามแยกที่เขาไปอำเภอแกดำนั่น
สามแยกที่ไปทางแกดำเนี้ยดังเขียวๆแม่เฮียนนะ
อยู่มุมพอดี
แม่นให้เด็กน้อยเอาไว้ทาก็ได้ค่ะ มันบ่แม่นอูดอกค่ะมันมีรถจอดอยู่หั่นนะรถดำคันเดียว
มันเป็นชั้นเลิกแกรถเกียวจอดอยู่หันบอกเพิ่นวังดูอ้ำหนีรถสิเว้า
รถดำสีฟ้าๆนะคะ
เขาแสดงว่าเราแอบอยู่หมองขายรถมือสอง ของจังหวัดใดถามเพิ่นมึง
ลูกน้องแล้วบ่ฮู้หรอกค่ะพี่ ฝากไว้นำลูกน้องนั่นละ เอาความเที่ยงเท่า
ไม่ ดูเด็ดูดิ เบิ่งถนนเบิ่งถนนพี่น้อง ต้องขออภัยครับหลุดปากครับเมื่อกี้ผมยิ่ง
แล้วเป็นจั่งซี้จั่งใด
<laughs> ใจให้เห็นผู้ว่าส่งของอยู่บอกว่ารถเทรลเลอร์อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านยังว่ารถตู้สีดำ ไอ้รถตู้น่ะมันอยู่ลึกๆนุ่นไปเห็นแต่เทรลเลอร์ไม่เห็น
บ่แม่นคนส่งของใหม่บ่
แม่นหรอวะแม่นนี่อย่างจอยเธอสั่งอย่าง
มันเป็นเอกสารต้องเอกสาร แต่ว่าเดี๋ยวสั่งหยังอยู่
เอกสารมันตั้มตั้นน่ะนะ
อืมนั่นล่ะ
ตั้มซิ่ง
แม่น
ส่งเอกสารคือของก็มาหอดเอาส่งแต่2 มื้อละหมื่นวัน วันอาทิตย์
บ่แม่นไอ้มาส่งไอ้อันอ้วนๆส่งใหม่อันบ่เราบ่รู้จัก
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เขาก็ส่งเด้
เขาส่งแต่หมู่บ้านจากบ้านกวดมาหอดมือเดียวกันเลย ดูฟ้าดิครับอย่างเงี้ยลมแรงแน่นอนครับฟ้าแดงๆเนี่ย ก็คือ ลักษณะก็คือพายุฤดูร้อนน่ากลัวกว่าพายุฝนอีกนะ
อยู่ชัยภูมิทั้งเสาไฟทั้งหลังคาเรือน
นั่นแหละที่ เจมให้ผมดูเมื่อวานชัยภูมิ เพิ่งจะมาถึงสารคามเนี่ยดูดิฟ้าแดงๆนี่คือลมนะครับลมที่กวาดฝุ่นขึ้นไปข้างบนน่ะ ฟ้าแดงๆนั่นไม่ใช่อะไรครับก็คือ ที่กวาดฝุ่นขึ้นไปข้างบนครับ
ลมมันแห้งพัดกระโปรงผู้สาวนักเรียน อืม
ขอให้ฝนตก ไม่อยากให้มีลม เพราะว่ามันอันตรายมากลมอ่ะ แต่ฝนตกหนักๆอ่ะตกมาเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกสัตว์วัวควายจะได้มีหญ้าให้แทะเล็ม นะครับพื้น ท้องนาจะได้ชุ่มฉ่ำเพราะว่าอากาศมันร้อน2 วันมันเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณจะ38 37 38 องศาได้นะเมื่อวานกับวันก่อน เพราะว่าร้อนแบบอากาศนี่คือแบบ คือหน้านี่ รู้สึกว่าหน้านี่แผดเผาไหม้ เหมือนเอาไฟนีออนมาอยู่ตรงแก้ม
ปวดหัวปวดแล้วมื้อคืนน่ะ ร้อนหลาย
ที่ไหนเป็นบ้างครับ
หนังสือพิมพ์บ่นี่
อินเดีย
เย้
ผมว่าน่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงน่าจะตกนะถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ฝนบ่ตกดอกก็แต่สิมีแต่บักเห็บมันนะ
สาวขี้หวามา
กับลม
ผมว่าน่าจะตกไม่แรงหรอกถ้าลมอย่างเงี้ย แต่ถ้าฝนจะตกแรงอ่ะมันไม่ลม แต่ถ้าลมๆอย่างนี้น่าจะตกเฉพาะ แบบผิวๆไปอ่ะ เมื่อกี้ผมว่าตีให้ไม่เกิน2 ชั่วโมงใช่ไหม ยังไม่ออกจากในเมืองเลยเพิ่งจะตัดวิดีโอไปได้ประมาณ1 นาที <laughs> จัดเลยครับ อ่ะ ตกให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยเร็ว ตอนนี้ผมคิดถึงการกล้วยมากแล้วอยากจะให้รถเสร็จสักทีนะ เผอิญผมซื้อรถมาจากสุโขทัย เป็นรถ10 ล้อ12 ล้อครับ เขาเอามาส่ง เขาก็ได้คิดเงินไป10,000 กว่าบาทค่าส่ง อันนี้ถ้าเรามีรถของตัวเองเนี่ยเราน่าจะเอารถเราไปขนได้ ก็เลยคิดถึงก้านกล้วยครับตอนนี้ อยากจะให้รถเสร็จสักที อู้ตกแรงอยู่ด้วยนี่ โอ้ตกแรงอยู่ ถนนแบบนี้ลื่นลื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นฟองเห็นไหม ฟองนี่ก็คือฟองเกิดจากขี้ยางที่แบบว่าเราวิ่งอะนะครับมันจะเป็นขุยยางลื่นนะครับรถ10 ล้อนี่ แม่ลูกเนี่ยเวลาเบรกนี่เอาเรื่องกันนะ
สิไปใส่นะ
ถนนอย่างเงี้ย
สิไปใส่ก็ตรงไปใส่
เนี่ยถนนที่มีฟองอย่างเงี้ยน้ำเป็นฟองอย่างเงี้ยอันตราย ขับรถด้วยความระมัดระวังครับผมก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ60เนี่ย ถ้าตกแรงๆแล้วถนนมันแบบ นั่นอ่ะได้อยู่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยฝนตก แสดงว่าลูกน้องผมที่อยู่บ้านนี่น่าจะหยุดกันแล้วแหละฝนตก โอ้ ตกแรงนะ ไอเรานึกว่าตกไม่แรงดูดิข้างหน้า โอ้โห โอ้ยกระดาษลังกระดาษ ลมแรงมากครับ ปีนั้นที่ถนนเส้นนี้แหละผมวิ่งดินอยู่ปีนั้นมีลูกเห็บเลยนะ แต่มันก็ลูกไม่ใหญ่หรอกเท่าเล็บนิ้วก้อยนี่แหละ เป็นพายุลูกเห็บเลยครับปีนั้นผมยังไม่ทำ YouTube ผมยืนมองนี่ขาวเต็มถนนเลย แต่หยิบขึ้นมาใส่ฝ่ามือแป๊บเดียวก็ละลายนะมันลูกเล็ก โอ้ตกแรงอยู่แล้วทั้งแรงทั้งลม
นะ
ได้การอยู่ แหมเดี๋ยวหน่อยเก็บใบสัญญาออกจากโต๊ะให้บ่นอน แสดงว่ามันบ่ทันตกดอก เพราะว่ารถส่งของไปเมื่อกี้นี่ว่าบ่ทันตก
ตกแล้ว บ้านเขายังตกน่าจะผ่าน
บ่ตกบ่ตกลองเปิดกล้องเบิ่งที่ละใจ
กล้องอะไรห้างอะไร
กล้องชุดนั่นแหละชุดแรกชุดห้องชุด
เป็นหยังก็เปิดกล้องมันสิ
ตก
เหลือเดียว
ไว้ท่านตก ยังไม่ตกยังไม่ตก ยังเงินดีอยู่ยังไม่ตกครับดูกล้องแล้ว มันกำลังจะไปทางนั้นแหละเดี๋ยวผมต้องรีบกลับละ ไม่เข้าไปดูโกดังหรอกกลับก่อนเลย ตกมาไม่ถึงบ้านผมเลยครับฝน มาเพิ่งจะมาลิน โปรยๆเนี่ย ลมเพิ่งจะมาน่าจะมาถึงในอยู่ประมาณ 10-20 นาทีเนี่ย ลมมาก่อนครับพี่ ตอนนี้ผมรับสมัครเด็กนะครับเด็กงานเด็กทำงาน เด็กฝึกงานเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยเป็น ลูกน้องทำงานใหม่นี่แหละชื่อดูรัก มาจาก อะไรวะมาจากสุรินทร์แถวแถวอำเภอจอมพระท่าตูมอ่ะอำเภออะไรนะ อยู่ใกล้ๆกันอ่ะลองไล่ให้ผมฟังหน่อย อำเภออะไรนะ ท่าตูมจอมพระและอะไรอีกนี่แหละแถวๆนี้แหละ โอ้โหบ้านมีแต่ใบไม้ เธอไปกวาดบ้านก่อนไปจ้างรถเก๋งเข้าไป ใบไม้เต็มเลย โอ้โหนี่มันสวรรค์ของใบไม้ชัดๆ ผมให้เด็กๆเขา พ่นสีรถไปดูกันไปดูผลงานกันฮะ ก็กวาดบ้านเร็วๆ เดี๋ยวตรวจดูก่อนว่ามีอะไรเปียกกระบะนี่ก็ไดสตาร์ทมองเท่งไปแล้วรอพี่เก่ง มาดูให้ โอ้โหลมอัศจรรย์เลยดูดิ ยิ่งกวาดไปยิ่งมา บ้านผมมันไม่มีอะไรบังเลยครับ ดูดิ ยิ่งกวาดไปก็ยิ่งมา เอ๊ะ มะขามดกๆนี่หล่นหมดเลย เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขาเก็บมะขาม เอาไปขาย กระบะเอาเข้าบ้านไม่ได้เลยมันม่อง ดูรัก มาเอานี่ปั๊มไปเขาหอมในเร็ว เอาปั๊มไปเขาหอมในเร็วดูรัก ปั๊มน้ำมันไหน ตัวอยู่อำเภอยังก็ดูรัก
เพิ่มสนมครับ
ฮะ
สนม
สนม เออสนม เออนั่นแหละเอาไปเขาหอมไป เอาไปไว้หมองกองยาง มันมีน้ำมันอยู่ดิสายไฟน้ำสายไฟน้ำ กำมาเลยกำมา เออ นั่นแหละ มันมีน้ำมันอยู่ในสายเหลืออยู่ ผมให้เด็กๆเขาทำรถเทรลเลอร์ครับเพราะว่า จะต้องพ่นสีใหม่สวยๆเลย นะเขาขัดออกอย่างสวยเลย นี่ครับขัดออกแล้วครับรอพ่นครับ ช่างเปิ้ลของเราสุดยอดไปเลย นี่โอ้ยพายุ นี่ครับ ทำได้สวยมากครับช่าง ทำพื้นใหม่เลยนะครับเป็นสีบอล นะ ช่างดูรัก ช่างดูรักมั้นี่ช่างดูรัก เจ้าของได้เฮ็ดอันนี้แล้ว เอาแปรงท่าลงไปจนสุดเลย เนี่ยท่าน้ำตะหลิวเนี่ยเอาตาเทิงๆนะ
เอาตัวไหนเนาะ
เออบ่เอานี่เอาตาเทิงลงไปให้เป็นหลิวไปเลย เอาท่าเลยลงไปเลยนะจะท่าด้านข้างนะ เอาแต่เฉพาะบันไดครับอันนี้แหละหอดซื้อนี่แหละ อันนี้บ่เอา ด้านนี้ไปนี่ ไปสวยเลย เนี่ยน้ำมังสีกับท่าเลยนี่เขาบ่หอด อันนี้ช่างดูรักครับผม สุดยอดอันนี้ขนาดมือใหม่ด้วยนี่ เยี่ยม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  ขนาดครั้งแรกด้วยนี่ พ่นสีเองเลยครั้งแรกผสมพากันผสมสีกันเอง อันนี้ฝีมือช่างเปิ้ลครับ พ่น เป็นล้อสีบอล เก็บเล็กๆน้อยๆก็สวยนะครับรถเพราะว่ามันเครื่องดีผมก็เลยให้มันไปต่อได้ไกลครับคันนี้เดี๋ยวจะติดแอร์ทีนี้แอร์ไฟฟ้า อ่ะเครื่องดีถ้ารถเครื่องดีอ่ะมันไปต่อได้ไกล โอ้ยพายุมาแล้วเก็บของเลยเด็กๆวันนี้พอแค่นี้เก็บของเลย วันนี้เลิกงานได้พอแค่นี้ เก็บให้เป็นระเบียบขึ้นเขาแล้วล่ะนะ เปิ้นมาเอาเครื่องมือไปใส่ถุงอันนี้เบิ่ง เอาไขควงออกไปไว้ในหันมันเก่ามันเอาตั้งแต่นี่ ใส่เป็นของมัน พอไขควงเอาไว้น้ำหามันเสียพอ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า คงสิบ่ได้ไปมั่งหลังคาบ้านน้องแมงหรอกมั้งลมก็สิมั่งให้แล้วล่ะ <laughs> เออลมแห้งหมดเว้ย โอเคครับผมสวัสดีครับ